ปีกบนทอดกระเทียม รากผักชีสองรากโขลกให้ละเอียด กระเทียมจีนโขลกหยาบสี่กลีบ พริกไทยป่นสองช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ สวัสดีค่ะ พบกับนุชในช่อง Mama Boonyamee ฝากกดติดตามช่อง Mama Boonyamee ทาง YouTube และเพจ Mama Boonyamee สะใภ้เวียดนามด้วยนะคะ หมักไก่พักไว้ในตู้เย็น สามสิบ นาทีค่ะ แป้งข้าวเจ้า สามช้อนโต๊ะ เพิ่มปริมาณตามจำนวนไก่ของเรานะคะ ใส่น้ำเย็นจัด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ คนให้แป้งละลาย หลังจากนั้นนำไก่ลงชุบ หากเพื่อนๆต้องการแบบแป้งหนา ให้เพิ่มแป้งข้าวเจ้าไปอีกนะคะ หรือเพิ่มความข้นของแป้งค่ะ แป้งจะได้เกาะกับไก่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตั้งกระทะนำไก่ลงทอดด้วยไฟกลางค่ะ แป้งข้าวเจ้าถือเป็นแป้งอีกชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาทอดไก่ได้ ทำให้ไก่ทอดมีความกรอบนาน มีสีเหลืองสวย แป้งไม่อมน้ำมัน เมื่อเวลาเราทอดไก่เย็นแล้ว แป้งก็ยังจะคงแข็งตัวและกรอบอยู่ค่ะ วันนี้เราใช้ไก่ปีกบนทอด จะมีเลือดซึมออกมาเล็กน้อย และไก่ก็จะสุกยากค่ะ ให้ใช้ไฟกลาง เพื่อที่แป้งจะได้ไม่ไหม้ก่อนไก่สุกนะคะ เพื่อให้ไก่สุกทั่วถึงกันค่ะ ระหว่างนี้ให้เราพลิกกลับด้านไก่ให้สม่ำเสมอกันนะคะ ไก่จะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ น้ำมันที่ใช้ทอดไก่แนะนำให้เป็นน้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันปาล์มค่ะ น้ำมันรำข้าวเป็นน้ำมันที่มีไขมันไม่อิ่มตัวค่ะ ใช้ได้ทั้งเมนูผัดและเมนูทอดเลย เพื่อให้ไก่ทอดของเราสุกเร็วขึ้น เราสามารถใช้ฝามาปิดกระทะไก่ทอดของเราได้ค่ะ วิธีนี้จะทำให้ไก่สุกเร็ว และเนื้อไก่ก็จะร่อนออกจากกระดูกดีค่ะ เมื่อไก่เริ่มมีสีเหลืองสวยไม่มีเลือดออกมาแล้วนะคะ ให้เราใช้ไฟแรงในการทอดค่ะ เมื่อเราใช้ไฟแรงในการทอดหลังจากที่เราใช้ไฟอ่อน จะทำให้ไก่ของเรานั้นสีสวย ไม่อมน้ำมันและดูน่ารับประทานค่ะ ทอดต่อไปจนไก่สุก หรือทอดจนกว่าจะมีสีเหลืองสวยตามที่เราต้องการค่ะ พร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆแล้วค่ะ สำหรับเมนูไก่ทอดกระเทียม กลิ่นหอมรสชาติเข้มข้น สีสวยน่ารับประทานค่ะ แป้งบางกรอบนอกฉ่ำในเนื้อล่อนจากกระดูก ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ รสชาติถูกใจทุกคนในครอบครัวค่ะ มาทานข้าวเหนียวไก่ทอดกระเทียมด้วยกันนะคะ